เหลือน้อยเต็มที อ่า กลุ่มเจ็ดมาวิพากษ์หน่อย กลุ่มเจ็ดครับขอเชิญกลุ่มที่เจ็ด กลุ่มที่เจ็ดนะครับ กลุ่มที่เจ็ดมาวิพากษ์กลุ่มเก้าครับ
ครับสวัสดีครับผมเอกนากลุ่มเจ็ดครับ ก็ขอบคุณสำหรับพี่น้องของเราที่มาร่วมประชุมในวันนี้นะครับ กลุ่มเก้าที่ออกมา อภิปรายเมื่อกี้ผมเห็นว่าเป้าหมายและจุดมุ่งหมายที่เขา วางกรอบมารู้สึกว่าดีมาก ดีมากๆเลยฮะถ้าเรานำใช้ใน ชุมชนไม่ว่าจะเป็น ใน หมู่บ้านชุมชนหรือการแข่งขันของเราที่มียาเสพติดในนี้ มันจะถ้าเราทำเป็นระบบจะเห็นผลเพราะว่าทุกวันนี้ ยาเสพติดของเราเนี่ยกำลังระบาดแล้วรัฐบาลนี้กำลัง จัดการกับเรื่องยาเสพติดเนี่ย ดีมากเลยครับขอบคุณมากครับ